สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 3 จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องด้วยวันต้นไม้แห่งชาติ พ.ศ. 2566 วันที่ 6 มิถุนายน 2566 นางสาวอุสา โทณพลิน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 3 นำข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 3 ร่วมทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ วันอังคารที่ 6 มิถุนายน 2566 ณ วัดป่าเวฬุวนาราม หมู่ที่ 4 ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และช่วยเพิ่มพูนทรัพยากรป่าไม้ของชาติ อีกทั้งยังช่วยป้องกัน และลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ลดมลภาวะเป็นพิษจากฝุ่น และหมอกควัน โดยต้นไม้ที่ร่วมกันปลูก ได้แก่ ต้นยางนา ต้นสัก ต้นไม้แดง ต้นกัลปพฤกษ์ และต้นราชพฤกษ์